อุ๊ย คนพวกนี้ รถบรรทุกคันนี้ใช่ตอนที่ช่วงแรกๆหรือเปล่า จับคนมาทดลองเหรอ ทุกคนยืนนิ่งมากเลยครับ แต่มีคนหนึ่งครับที่อ่ายืนหงายนะฮะ สงสัยคนนี้ไม่ช็อต อ้าวอะไรวะเนี่ย เล่นอะไรวะเนี่ย งงเลย <laughs> คนเล่นงงเลย โอเคครับไปฮะ อ่า สงสัยพวกเขากำลังมาทำงานแล้วครับ คิดว่านะ <laughs> โอเค ดึง ดึง ดึงอะไรเนี่ย ดึงแล้วมาทำไมมันไอเชือกไอไอโซ่นั่นอะมันก็ขึ้นไป ทำอะไรไม่ได้ อ๋อ อ๋อต้องดันให้สุดใช่ไหมแล้วปุ่มนี้ทำอะไรได้ไหม โอเคไม่ได้ครับเห็นปุ่มไม่ได้เลยอยากกด <laughs> อยากกดไปหมดโอเคปีนปีนขึ้นไปไอ้หนูปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป สวยครับ อ่า แล้วยังไงต่อปึ๊บโยก ปีนทีไรโยกจะกระโดดทีหันหลังกระโดดตลอดเออ ความสามารถพิเศษนะฮะอุ้ยเสียงนก เสียงนกครับคุณผู้ชม อุ้ย ลูกเจอ้าวไม่ใช่ลูกเจี๊ยบแต่เป็นนกจริงๆอันนี้ <laughs> โอเคมามาดูกันต่อฮะเหมือน puzzle นี้จะเป็น อะไรนี้ มีข้างบนมีอ่าเขาเรียกว่าตู้อยู่นะฮะ ถ้าให้เดาไม่ผิดนะฮะนกมายังไงเนี่ยมาอีกแล้วเหรอ <laughs> ถ้าเดาไม่ผิดตู้นี้น่าจะต้องผลักลงมา ลงมาที่พื้นนี้แสดงว่าข้างล่างมีรูสินะ เราเปิดเองไม่ได้เลยเหรอ <laughs> โอเคแสดงว่าเราต้องขึ้นไปครับไป โอ้แต่ว่าทางทางปริศนานี้น่าจะยาวอยู่ <laughs> โอเคครับไปเรื่อยๆฮะ ปีนขึ้นบันไดไป มีสองชั้นด้วยกัน แสดงว่าอ๋อน่าจะต้องขึ้นทางนี้ อ๋อได้ยังก่อนยังก่อน แต่ว่าน่าจะต้องกดนี้ก่อนคันโยกขึ้นไป อ่า อุ้ยเดี๋ยวนะผมว่าไม่น่าถึง เมื่อกี้ผมชนแล้วมันหมุนได้ผมว่าต้องอย่างนี้ อ่า อย่างนี้แหละถึง โอเคเอาสักประมาณนี้แล้วกัน นี่ ด้วยการวิเคราะห์โดยใช้หลักคณิตศาสตร์ วิชาพืชคณิตเกี่ยวไหมไม่รู้แต่พูดไว้ก่อน <laughs> โอเคไม่ได้เกี่ยวหรอกไปปีถึงเรียบร้อยฮะได้เวลาดันตู้เซฟ มันคือตู้เซฟนะฮะ ดันปุ๊บปึ๊บเราก็ล่วงด้วยสิครับเราไปยืนตรงนั้นอุ้ย เอ้าตายเลยเหรอ <laughs> ตาย ตายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคดันถอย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 โอเค เราว่าลงแบบลงแบบอ่าลงแบบสันตินะฮะ <laughs> อย่าลงแบบ อ่าผาดโผนเลยครับน้องไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นมาฮะ เราไปหลุมนี้กันนะครับ มีนกอยู่ทางโน้นอีกไหมโดดข้ามไปหน่อย เอาไปแล้วเหรอ สงสัยเสียงตลกเมื่อกี้อ่าโอเคแต่ผมเห็นเส้นสีเหลืองเหลือง ผมเห็นเส้นสีเหลือง มาครับดึงปลั๊กกัน ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรแต่น่าจะเป็นแบบอ่า collectible อะไรอย่างงี้ปะ <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่น่าจะมี มันต้องมีคำตอบบ้างแหละ เออ มาครับ เดินต่อฮะ ข้างหน้าเหมือนจะเป็นรางรถไฟหรือเปล่า ข้างหน้าเป็นรางรถไฟครับ แล้วก็มีคนนั่งสมาธิอยู่นะฮะ แล้วไปทางไหนได้บ้าง ตอนนี้ตันนะฮะ โอเค เหมือนเราจะต้องควบคุมนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอลงก่อน อ่า ผมขอลงแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ทำอะไรได้ คันโยก อ๋อ เปิดประตูได้ โอเค มา ต้องเปิดประตูก่อนสินะ ไป ไปครับคุณลุง ค่อยๆเดินนะครับ อุ๊ย มีคนหนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ่อ หรือว่ามันคือสวิตช์เปิดเหรอ เห็นไหม ผมไม่รู้ว่า อ่า ทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ มันค่อนข้างเล็กนิดนึง มันจะมีแท่นที่ อ่า สวิตช์วางอยู่สองจุดนะครับผม ผมว่าต้องให้สองคนเนี้ย ยืน อ่า จุด ยืนจุดเดียวกันให้ได้ ซึ่งผมจะไปทำยังไงล่ะ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมว่าทำอย่างนี้ได้ อ่า ประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวนะ อ่า ไม่ ไม่เอาดีกว่า เอาประมาณไหนดี เราเดินปึ๊บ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  เดี๋ยวนะ ผม ผม ผมต้องกะก่อน ผมต้องกะก่อน อ่า เพราะว่าสองคนนี้มันเดินสลับกันไง เดินสลับกัน ต้องให้แบบ ผมว่าต้องให้กึ่งกลางหน่อย โอเค ถอดมา แป๊บนึงนะ ผมขอปิดประตูก่อน ปึ๊บ ปิดประตูก่อนนะฮะ ต้องให้แบบมันเสมอกันอะ เดินแบบพร้อมๆกันหน่อย อ่า นี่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  โอเค แต่ทีนี้เราก็เดินกลับมา โอเค สวยครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม ไป ออกประตูไปฮะ อุ๊ย รางรถไฟ ไม่มีรถไฟโผล่มานะ <laughs> อย่ามีนะ เอ้ย แต่เหมือนข้างบนเป็นโพรงแฮะ ข้างบนเป็นโพรงอ่ะ ผมว่าต้องมีอะไรแน่เลย หรือเปล่า <laughs> นี่ไงทางขึ้น พูดปุ๊บเจอทางขึ้นปั๊บ ขึ้นไปฮะ เผชิญโลกอันโหดร้าย โอเค อ๋อ แสดงว่าไปทางซ้ายไม่ได้ละ ตัน ปีนไม่ได้นะครับ เรามาทางขวากันต่อนะฮะ เดินทางกันต่อ สว่างมากเลยอะ เพราะพอสว่างแล้วมันดูแบบ เออ ไม่อึมครึมนะ ดูแบบสบายตาดีนะครับ ไหนขอดูทางหน่อย อุ้ย อุ้ย ผมว่าสไลด์ข้างหน้ามีท่อนะฮะ สไลด์ลงไปแล้วต้องจับท่อนะครับผม แต่ว่าผมเห็นสายสีเหลืองข้างล่าง ผมต้องไป <laughs> เห็นสายสีเหลืองไม่ได้ ผมต้องไป อุ้ย จับได้ไหม โอเค จับได้อยู่ ไม่ได้ ไม่ได้นี่ โอเค อุ้ย ลง ลงได้สุดแค่ไหนอะ อ๋อ ลง ลงได้เรื่อยๆเลย เพราะสายลงไปข้างล่างครับ โอเค ตอนนี้ผมลงมาชั้นใต้ดินนะฮะ เหมือนจะเป็นห้องเก็บของหรือเปล่า ดึงครับ อึ๊บ โอเค ไปครับดึงเรียบร้อยขึ้นไปข้างบน กลับไปข้างบน เดินทางกันต่อ อุ้ยข้างนอกกำลังไอ้นี่เลยอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กำลังเดินไปเป็นแถวเหมือนกำลัง อ่าไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะ มาไปกันต่อมีกรงปีนชัวร์มันต้องง่วง <laughs> ปีนแน่ๆอุ๊ยเดี๋ยวระวังอันนี้ตกไปผมว่าตาย <laughs> เฮ้ยอย่าสไลด์ลงนะ มาครับดีฝนไม่ตกถ้าฝนตกผมว่าลื่นอ่ะ ไม้กระดานใครทำไว้เนี่ยเฮ้ยหักเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงเปล่าลงเปล่าอือหือ อือหือ ผมว่าแหละ ไม้กระดานมันไม่แข็งแรงขนาดนั้นหรอก <laughs> โอเคข้ามมาข้ามตึก ตึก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  บรรยากาศอาจจะเงียบๆนิดนึงนะฮะดูข้างล่างสิ ผู้คนเหล่านี้ เขากำลังถูกบังคับ ให้ไปทำวิจัยอะไรสักอย่างหรือเปล่า หรือแค่เดินต่อแถวมาทำงาน ผมว่าน่าจะมาแค่ทำงานนะฮะ โบนัสโบนัสอ่าจะได้ไหมครับใกล้สิ้นปีแล้วฮะ <laughs> อุ้ยจะมีคนเห็นเหรอไหมอะ ไม่เห็นหรอกเนาะ มาดึงไม้ออกฮึบ <laughs> ดึงอันเดียวไม่พอด้วยต้องดึงแบบอ่ะอือโอเค ดึงอีกหนึ่งสอง อือได้แล้วมั้งโอเคได้ละ มาครับ นี่เหมือนเราลักลอบเข้ามาเลยนะข้างล่างเหมือนต้องสไลด์อีกแล้วเหรอเตรียมกระโดดเลยผมว่าฮึบอ้าวไม่มี <laughs> แต่มีหนูวิ่ง แถม บรรยากาศค่อนข้างอึมครึมแล้วก็รู้สึกว่ามีกลิ่นโตโตนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไร มาโผล่หรือเปล่าอ้าวไม่ถึง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันต้องสลับบันไดสลับบันไดได้ไหมได้ด้วยเว้ย <laughs> เปลี่ยนบันได ขึ้นไปครับ โอเค ขึ้นไปครับเหมียว มีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะฮะ อืมผมขอเดินก่อนได้ไหม <laughs> มีหุ่นสองตัวอยู่ตรงนี้แต่ดูเหมือน เหมือนกล้องวงจรปิดเลยอ่ะเออ ผมว่าเปิดได้ไหม เปิดได้โอเคเปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อนแล้วกันไหนๆก็มาละเปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อนโอ้ยเสียงหลงด้วย มีคนโดอ่าสปริงข้อหัวเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับโอเคแต่ไปเปิดสวิตช์นะฮะ เปิดไฟปุ๊บแน่นอนว่า <laughs> เตรียมตัววิ่ง อุ้ยโอ้หลบหลบหลบเร็ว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 พ้นปะ พ้นพ้นพ้น ตรงนู้นเร็วเร็วเร็วอุ้ยทันปะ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 อย่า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  โอ้ยโอเคไปเข้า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 สวยครับ ยังไงต่อเฮ้ยถึงปะอืมยังไม่ทันได้กดเลยให้กดไปขึ้นลิฟต์ ลิฟต์อีกแล้ว limbo ก็มีลิฟต์นะจำได้ แหมขึ้นช้าเหมือนกันด้วย นะครับ โอเคฮะขึ้นมาเรียบร้อยครับพ้นฮะไม่ไม่ยากไม่ยากไม่ยากสบายสบาย แต่ทำไมเพลงมันดูเร้าใจเหลือเกินอุ๊ย อย่าบอกว่าหักหักไหมอย่าหักนะเหยียบขี้เขาให้ด้วยไม่น่าไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ <laughs> อุ้ย นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย มีรูอยู่ตรงนี้ฮะอุ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้า หักอ้าว แย่แล้วไม่นะ ไม่นะ อุ้ยโดนจับได้เปล่าเฮ้ย <laughs> เอกการแสดงยอดเยี่ยมแห่งปี น้องควรได้รับรางวัลออสการ์นะฮะจังหวะอู้เดี๋ยวหยุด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 ลืมลืมลืม ต้องเดินเป็นจังหวะนะฮะ อย่ามีพิรุษน้องอย่ามีพิรุษเก็บไว้โอ้ยเขาหยุดเขาหยุดอยู่ หยุดหยุดชีวิตพอ <laughs> เดี๋ยวเราก็ลิขสิทธิ์โอ้ยไปไปไปอ้ายเมื่อกี้ไม่แจ้ง มีกระพริบแจ้งเตือนด้วยนะเห็นนะเมื่อกี้เนี้ยโอเคเดินครับ ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปข้างหน้าโอ้ยไปไปเอ้ยเดินนิดนึง เฮ้ยข้างหน้าก็ทำอะไรอ่ะ ทดสอบอ้าว ให้ตายเถอะไลน์ไลน์โทรมาพอดีโอ้ยเอ้านั่นไงมุด อ่าใครโทรมาวะเอาใหม่เลยโอ้ดีใช่พอจุดอ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ข้างหน้าทำอะไร กระโดดเหรอ กระโดดเลยได้ไหมพี่เกียรติเหรอหนึ่งสองฮึบไป ผ่าน ห้าผ่าน เย่ หยุดไหมหยุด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  หนึ่งสองฮึบโอเค เอ้ยเดี๋ยวเอาอย่างโอเค <laughs> อุ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนจะเป็นคนธรรมดานะนะตรงเออ เกือบแล้วเมื่อกี้ <laughs> มีคนใส่หน้ากากด้วยนะครับไอ้พวกชั่วพวกแกทำอะไรพวกแกวิจัยอะไรกันเออหยุดหยุดหยุดลืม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 ดู อืมมีชักกระตุกด้วยคนที่ยืนดูอ่ะคนปกตินะน่ะ คือคนปกติ โอเคหยุดหนึ่งสองฮึบ ซ้ายหันขวาหัน โอเคพ้นไหม คุณคิดว่าพ้นไหมไม่พ้นหรอก <laughs> ฮึบเออเกือบฮึบช้าหน่อยช้าหน่อยพอดีพอดีอ่าคนนี้สมองดีเลย์นิดนึงนะฮะ <laughs> โอ้หยุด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  อืมข้างหน้าตัวกระตุกอ่ะดูดิ น้องไปเร็ว ไปไปไปโอ้หยุดแหมกล้องหันพอดี ไป ไม่ตามจับแล้วใช่ไหม เหมือนจะไม่ตามแล้วนะ ฮะ เสียงอย่าบอกว่าหมา ใช่หมาใช่ไหมนะ อย่าบอกว่าเป็นหมา โอ้ไม่นะเออ อุ้ยอุ้ยครูใหญ่ครูใหญ่ อย่าเพิ่งร้องนะขอร้องเดี๋ยวเอาเพชรกีให้กินอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยต้องวิ่งแล้วขนาดนี้ ส่องไฟขนาดนี้มือถือไม่ไฟส่องหน้าเฮือ โอ้ยเจ็บไปแน่อื้อหือน้องถึงกับมึน น้องถึงกับมึนโอ้โห สู่ขนาดนี้ขาไม่หักได้ไงวะ โอเคมาไปกันต่อฮะหนีจากหมาได้อุ้ยมาอีกเหรอเดี๋ยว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  นึกว่าหมดแล้วมีอีกโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหดุมาก อุ้ยวิ่งเลยครับสี่คูณร้อยครับจังหวะนี้สี่คูณร้อยนักวิ่งหนูน้อยคนนี้เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ถึงเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะทำไมไม่ถึงหรือว่าเดี๋ยวนะผมว่านี่แน่เลย ต้องให้วิ่งลงมาข้างล่างก่อนชัวร์ นี่ไงมันมีทางลาดอยู่ ลงมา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 อีกหนึ่งสองไปโอเคไปถ่วงเวลาถ่วงเวลาถ่วงเวลาหนึ่ง สองฮึบอือหือ บ๊ายบายนะจ้าโบ โอเค ต้องให้คุณลุงเข็น ไปครับลุงอุ้ยดูท่าดิ <laughs> อย่าอย่านะจ๊ะ <laughs> ท่าเหมือนท่าอะไรวะผมนึกไม่ออกคุ้นๆมากเลยโอเคลากไปลากไปยาวๆถึงนี้เลยก็ได้อ่ะอืม ทางไงต่อ ตรงนี้มีแท่นนะฮะ อืม โอเค ผมว่าผมรู้แหละอ่ะ กลับมาก่อนคุณลุงครับเข็นผมกลับเลยครับได้เลยไอ้หนู เดี๋ยวลุงพาไก่อ่ะเข็นกลับเองพอหยุดหยุดหยุดเลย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 ถอยหน่อยลุง ก็โทษที วันนี้แรงเยอะไปหน่อยมาครับถอด อ่าแล้วทีนี้เราก็เข็นกล่องแดงนี้ไปวางตรงแท่น ตรงแท่นนะฮะแท่นแพลตฟอร์ม ปั๊บโอเคประตูถึงจะเปิดนะฮะ มา แล้วคุณลุงครับโอเคผมกลับมาแล้วคุณลุงตื่นแล้ว เดี๋ยวซื้อ เอ็ม ร้อยให้กิน อ๋อได้เลยไอ้หลาน ขอสักสองร้อยขวดนะ <laughs> อุ้ยท่าเหมือนกับ moon moonwalk เลย moonwalk ละตึงตึงตึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงตึงตึงดึงดึงตึงดึงดึง <laughs> ถ้า moonwalk จังหวะนี้อุ้ยเดี๋ยวนะ อะไรไปไหนอ่ะ อ๋อ ตันเอออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งปล่อยนะ อ่ามันตันครับ แล้วยังไงก่อน อ๋อ เดี๋ยวนะผมงง ปล่อยก่อนได้ไหม ปล่อยได้ แต่ปล่อยไปไหนล่ะ ไม่ได้ฮะโอเค คุณลุง อ๋อเดี๋ยวนะหรือว่า หรือว่าไอ้นี่ ลุงปีนได้ไหม ลุงปีนได้ เฮ้ย ควบคุมเป็นคนเหรอ <laughs> โอ้โห ควบคุมกี่ควบคุมกี่คนวะเนี่ยอืมหยุดหยุดหยุด อ่ะเราจะยังไงต่อ อ๋อหรือว่าต้องขึ้นไปข้างบน อ่ะกำลังหันกำลังโอเคขึ้นไปเหยียบใต้แพลตฟอร์มโอเค ปล่อยก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าล่วงคู่แน่เลยโอ้ล่วงอุ้ยเดี๋ยว ผมว่าล่วงคู่แน่เลยถอยมาก่อนถอยมาถอยมา โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่ครับไม่มีแท่นตรงนั้นให้ยืนหรอกอ่ะทีนี้ปล่อยสวย แล้วก็กระโดดมารับคุณลุงอีกทีหนึ่ง อ่ะได้เวลา moonwalk แล้วครับลุงพาผมไปหน่อยได้เลยไอ้ลาดเอ้ยเติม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  moonwalk ไปอุ้ยข้างล่างอะไรอ่ะ มีคันโยอยู่ด้วยครับอ่า โอ้เดี๋ยวนะผมว่าต้องให้คุณลุงเปิดแน่เลย อ่ะ จับคันโยกเปิดแล้วทีนี้จะเป็นเจ้าหนูที่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยา <laughs> กลางไปหน่อยขอโทษที คนดูเขางงว่าเอ๊ะไอเด็กคนนี้มาจากไหนทำไมมาเล่นโซนแถวนี้ <laughs> ตายบ่อยไปแล้วเอาใหม่ใหม่ใหม่ริมริมพอริมริมพอ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไปคุณลุงเปิดประตูให้ผมหน่อยได้เลยไอ้หลาน มา กดไว้นะกดไว้นะเตรียมโดดอ่ะเตรียมโดดนะหนึ่งสองไป ลงน้ำนะจ้าใช่ไหมโอเคต้องน้ำแล้วล่ะถ้าไม่น้ำก็ไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> โอเคผมขออนุญาตไปทางซ้ายหน่อยแล้วกันนะฮะ ทางมันกว้างมันน่าสำรวจเหลือเกิน ขอไปทางซ้ายเดี๋ยวนะฮะ อ๋อต้องดำลงไป มีอะไรไหม ไม่มีนะฮะผมคิดไปเองนะครับ <laughs> นึกว่าจะมีอะไร โอเคครับไปลุยกันต่อ ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำอีกแล้วเปียกโชกอีกแล้ว แม่ เออแต่ว่าตอนตอนเสื้อแห้งนี่แห้งตอนไหนนี่ไม่รู้นะอ๋อ ผมว่าปีนไม่ได้ผมก็ต้องต้องดำ อุ้ยเดี๋ยวนะ แล้วดำถึงไหนอะ เดี๋ยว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  อู้ไม่ได้ไม่ได้สะอึกแล้วสะอึกแล้วขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไม่ได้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 อ่า ไม่มีทางขึ้นครับ หรือว่าต้องดำถูกแล้วแต่ว่า ต้องอ่าผมเห็นอะไรบางอย่างผมขอลงไปดูหน่อย อันนี้ปะนี่ไง มันจับได้ด้วยดึงดึงอึ๊บสู้เขาหนูโอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปสึกยัง ไอ้หนูจะสึกแล้วโอเค ได้ครับ เอ่อ โอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ามีอย่างนี้มันขึ้นได้ไหม <laughs> อุ้ยไม่น่าถึงหรอกสูงไปอ่ะ ไม่น่าไม่น่าได้มันมันมันไม่มีอะไรโอเค <laughs> คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเองอ่ะมา ตอนกลับมาครับ อือหือเอาแรงมาจากไหนใครสอนหนูว่ายน้ำเนี่ยพ่อหนูสอนที่ฮาวายค่ะ <laughs> สอนที่ให้ฮาวาย เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกแป๊บหนึ่งนะ ตอนที่เราดึงมามันมีช่องลงปะ ผมจำไม่ได้ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมผมคิดไปเองใช่ไหมโอเคไม่มีไม่มี <laughs> ผมคิดไปเองผมกลัวพลาดไง โอเคครับดันไปครับ ดันไปดันไป และนี่ก็คือช่วงดันดาราทำทำทำ ไม่เกี่ยวกันเลยไปเรื่อยแล้วผม มาครับไปกันต่อนะครับเหมียว อ๋อ ดูเหนื่อยๆนะน้องนะ ดูเหนื่อยๆขึ้นไปครับปีนช่องท่อท่อเอหรือเปล่าท่อระบาย มีปุ่ม ให้กดตรงนี้นะฮะ หรือเปล่าน่าจะต้องกดนะฮะ อุ้ย อยากเห็นจังเลยว่าข้างนอกมีอะไร กดได้ไหม อ๋อ น้ำลดอ๋อ ลดน้ำโอเค ลดนะหมายถึงน้ำมันลดนะฮะไม่ใช่ลดน้ำต้นไม้นะครับ <laughs> อันนี้กดนี่ทีผมว่า โอเค อันนี้ต้องบินแฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะประตูปิดปะ เฮ้ยไม่ปิดวะผมขออยากลองอะไรบางอย่าง <laughs> ผมขออยากลองอะไรบางอย่าง เอาปิดปิดอยู่ดีแฮะ ไหนขึ้นถึงไหน ขึ้นถึงนี่โอเคตอนแรกก็เห็นข้างบนไงผมกำลังคิดอยู่ว่าอ่า มันต้องไปทาง นี้ทำอะไรได้แน่ไหนขึ้นมาหน่อย ประตูแดงป๊าบลงไปครับจะอ้าว แค่เนี้ย <laughs> เดี๋ยว เออผมว่าไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวนะต้องยังไงวะผมงง แล้วทำไมต้องมีประตูตรงนู้นวะ puzzle เหรอเดี๋ยวนะผมขอ ลองอีกทีสิ อ่าแต่ว่าผมไปทางขวานะ ขอลองลองไปดูก่อนเลยได้ไหม <laughs> อยากเห็นว่ามีอะไรก่อนไม่มีนะ ไม่มีอะไรนะโอเคขึ้นบนครับขึ้นบน อ๋อ มีโซ่อยู่ตรงนี้ครับแต่ผมดำอ่าผมโดดไม่ถึงแน่นอนโดดไม่ได้ด้วย แล้วก็ประตูปิดตายตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะอ่า ถ้าลงไป มันก็เหมือนเดิม ลงไปคือเหมือนเดิมเลย หรือผมพลาดอะไรไปเปล่าผมขอดูก่อน ต้องดึงอะไรไปปะ ไม่มี มันก็ไม่มีอะไรให้ดึงนะ ไม่มีนะ ผมพลาดอะไรไปอ่ะ อ่ะลองกดน้ำใหม่ แต่เมื่อกี้มันกดกลับได้ใช่ไหม อืม อ่ะทีนี้กดมา เอ้ยเดี๋ยวไม่สุดไม่สุดขอใหม่ขอใหม่ เมื่อกี้ไม่สุด อ่ะประตูเปิดถ้ากดอีกทีคือปิดใช่ไหม ปิดเองด้วยโอเค มันปิดประตูเองฮะอืม ทำยังไงดีล่ะเดี๋ยวผมขอเดิน ให้ชัวร์ก่อนสิ ไม่มีอะไรนะ อ๋อ ก็ไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ หรือว่าผมรู้แล้ว ผมว่าผมรู้แล้ว ผมว่าต้องทำอย่างนี้ กดปิดน้ำ แล้วทีนี้เราต้องรีบขึ้นไปให้ทัน ขึ้นไปให้ทัน เออ ประตูนี้จะเปิด โอเคผม <laughs> กว่าจะรู้ได้ แล้วโซ่ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ โซ่ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค <laughs> มีกระเป๋าให้แบบนี้ ผมรู้แล้วครับ อือหือ เดินมาเลย ไอ้หนู อุ้ย เดี๋ยว ดันได้ไหม ดันได้ ดันได้ โอเค กระเป๋ามีให้ถือ มีให้หยิบได้ รู้เลย รู้เลยว่าต้องทำอย่างไร นะฮะ เข็นไปครับ เข็นไป เข็นไปให้สุดทาง ปึ๊บ เอาสักประมาณนี้ น่าจะกำลังดี โอเค ทีนี้เราก็เปิดน้ำครับ เปิดน้ำให้ลอยขึ้นไป เราก็จะได้ปีนขึ้นกระเป๋านี้ สวย ทีนี้เราก็สามารถจับโซ่ได้แล้วครับ เย้ โอ้ยจะเลย <laughs> พูดไปเรื่อยๆจะเลย โอเคครับ ขึ้นมาข้างบน อุ้ยสถานีรถไฟเหรอ ว้าว